คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตมันมีอะไรมากกว่าแค่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และลัคนาที่เรารู้จักกันดี จริงๆ แล้วยังมีดาวอีก4ดวงที่ซ่อน mission ลับๆ ของเราไว้ ฉันค้นพบเรื่องนี้จากครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าไม่ใช่แค่ดาวหลัก3ดวงนั้น แต่ยังมีดาวพุธที่บอกวิธีการสื่อสารและเรียนรู้ ดาวศุกร์ที่เผยความรัก ความสัมพันธ์ และสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข ดาวอังคารที่แสดงพลังขับเคลื่อน ความกล้าหาญและเป้าหมาย และดาวพฤหัสบดีที่บอกถึงความเชื่อ ระบบคุณค่า และโอกาสในการเติบโต ลองจินตนาการว่า ดาวเหล่านี้คือเพื่อนสนิท4คนที่คอยกระซิบแผนที่ชีวิตให้เรา บางครั้งฉันก็รู้สึกสับสนเหมือนกันนะ แต่พอได้ทำความเข้าใจดาวแต่ละดวงในดวงชะตาตัวเอง ก็เหมือนได้ปลดล็อกบางอย่างในใจ มันทำให้เข้าใจว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงดึงดูดเรื่องราวแบบนี้เข้ามาในชีวิต และที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้ฉันใจดีกับตัวเองมากขึ้นเยอะเลย ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน มาเดินทางค้นหาความหมายชีวิตด้วยกันนะ ถ้าคำนี้แตะใจคุณ กดติดตามไว้ เราจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ